ลมหนาวมาเยือนพัดเตือนคิดถึงแม่ใจ ดอยหลวงต้นน้ำลอกไกลก็เกิดน้ำใสเป็นสายน้ำ
แอลพะเยา Amazing ยิ่งกว่าเดิม มาเปิดงานที่นี่ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คนแม่ใจชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมาร่วมกันท้องที่ท้องถิ่นของทททจะมานำนักข่าวนะครับ ทั้งเชียงรายทั้งเชียงใหม่นะครับ มาแถลงข่าวว่าพะเยามีอะไรดีบ้างราษฎรพื้นที่สูงนะครับศูนย์ชาวเขาเดิมนะครับ ก็จะมาจัดงานนะครับ จิบกาแฟแลทะเลหมอก เราจะมีคาราวานมอเตอร์ไซค์นะครับ จาก ส่วนราชการในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ผู้สนใจนะครับ แต่ต้องมีใส่หมวกกันน็อกนะครับ ตอนนี้มีคนสมัครร่วมเราได้ประมาณหนึ่งร้อยคัน เราจะดำเนินการนะครับ ปล่อยแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัย ไปทีละสิบเริ่มต้นตั้งแต่ปางปูเลาะไปผาแดงแล้วไปป่าเมี่ยง แล้วจากป่าเมี่ยงนี่เราจะลงไปที่ป่าแฝกอีกห้ากิโล ตอนนี้เราร่วมกับทั้งเทศบาลตำบลสีถ้อยนะครับ เจริญราษฎร์ป่าแฝกนะครับ แล้วก็อุทยานดอยหลวงการบริหารส่วนจังหวัดพะเยาโดยท่านอัคราวงศ์เผ่านะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ช่วยกัน ตอนนี้ ปรับถนนนะครับไปถึงป่าแฝกเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเป็นถนนลูกรัง
ถึงบ้านปะปุระเป็นบ้านชนเผ่ากาแฟ ลิ้นจี่และก็ที่สถานท่องเที่ยวก็มีน้ำมะกายเพชรนะครับก็อยากจะเชิญชวนบรรดาพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะการเดินทางสะดวกสบายกินกาแฟซักผ้าของพี่น้องชนเผ่าแล้วก็ชม ทะเลหมอก
นั่นก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีความสนใจอยากจะไปดูธรรมชาติวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่กำลังจะถึงนี่ครับเชิญชวนเลยครับสวัสดีครับ
หลักๆแล้วคือเป็นชนเผ่าลีซอนะครับ หรือว่าลีซูนะครับ มูลนิธิไทยนอร์เวย์มาส่งเสริมให้ปลูกกาแฟนะครับอาชีพที่ว่า ติดตัวมาแต่เกิดก็คือทำชานะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเขาจะกินชากันเป็นชีวิตจิตใจ ก็คือประเพณีตรุษจีนนะครับ ถือว่าเป็นปีใหม่ของบ้านปะเมี่ยงนะครับ
จื่อจุดว่ากิ่วลมเขาจะแยะอย่างใดพ้องวันข้างหน้าที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะเจ้า จุดชมวิวของเขานี่นะเจ้าก็จะมามองไป เห็นเห็นถึงกว้านพะเยานะเจ้าตรงนู้นนะเจ้าเป็นกว้านพะเยาเนาะแล้วก็นี่เป็นหนองเลนซ้ายนะเจ้าแล้วก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามเห็นบ้านเรือน ที่สองหกนี่จะมาทำ ข้าวหลามมาสู่พี่น้องที่ ขับรถผ่านมาทางนี้นะเจ้าแล้วก็จะมีของ ในชุมชนมาขายคือของพื้นบ้านนะเจ้าที่เป็นหาหาได้แถวนี้เจ้าเอาเป็นธรรมชาติมากที่สุดเนาะเอาแสดงในชุมชนของเรานะเจ้าก็มาแวะกินได้นะเจ้าข้าวหลามลำๆเจ้า ขอบคุณนะเจ้า
ผาแดงป่าเมี่ยงด้วยกันนะครับ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ